สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะครับของการแข่งขันอาชีวะท้าแต่งแซดปี2นะครับเป็นรถที่ชนะเลิศในการแข่งขันอาชีวะนะครับต้องบอกว่าน้องๆนักศึกษาเองนะครับ set up ในเรื่องของตัวรถเองนะครับการแต่งการ modify รูปทรงต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ต้องบอกก่อนว่าด้านหน้านี้เลยคาร์บอน Kevlar นะครับสวยๆนะครับแล้วก็ตัวของลวดลายนะครับก็แต่งมาให้เหมาะสมกับตัวรถนะครับ
612ครับช่างชัยอันโตนอฟ ABS
ในธีมของ ทางภาคตะวันออกนะครับที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยว่า
คลองตัน 607 สมยศ
เซตนี้นะครับเป็นโช้คอัพของ Explorer นะครับในการ
แต้หลังครับช่างเล็กบางบอน
set up มาให้นะครับในส่วนของด้านหน้าเองเนี่ยโช้คอัพเราต้องบอกก่อนว่าในรุ่นของ Running Series เนี่ยข้อดีของมันคือ
แม่ รุ่นนี้ครับมิติเล็กได้เป็น
1 มันมาพร้อมสปริงนะครับที่มีค่า
พยัคฆ์วีโว
K ตรงตัวนะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการโหลดการยกนะครับตัวนี้
แฟกไว้เหรอ
step โหลด 1-2 นิ้วนะครับด้านหน้า ด้านหลังเองเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับทางน้องๆนักศึกษา
มาดูครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับเป็น
ต้องการ
โล
โหลดลงไป 4 นิ้ว ต้องบอกด้านหลังเองเป็นโช้คอัพรุ่น M16 Pro นะครับสามารถปรับได้ 8 ระดับนะครับในเรื่องของค่า
ทางบูรพา
compress ทำตรงสเปคโหลด 4 นิ้วสำหรับคันนี้เลยเท่ากับว่าด้านหน้าเองเนี่ยเราทำมาแล้วตรงสเปคคือโหลด 1 ถึง 1.5 นิ้ว ด้านหลังเองนะครับเป็นตัว M16 โหลด 4 นิ้วนะครับต้องบอกก่อนว่าทรงที่ออกมาได้เป็นอย่างนี้สำหรับรถที่ชนะเลิศในงานอาชีวะซ่าท้าแซดปี 2 นะครับใครอยากสนใจสินค้านะครับของ Explorer เองครับติดตามได้ที่เพจ Explorer ได้เลยนะครับ